นี่คือการผจญภัยท้าทายความกล้าของมนุษย์และท้องทะเลสุดยอดภาพยนตร์แอนิเมชันรางวัลออสการ์สัมผัสความตะลึงตาบนจอภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก The Old Man and the Sea วันนี้ที่ Panasonic IMAX Theater Major Cineplex รัชโยธิน
ฉลอง The Pizza Puff Fever อร่อยถึงเครื่องถึงรสกับถาดแรก เก้าสิบเก้า บาท พิเศษถาดสองเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
สิบเอ็ด สิบสอง
เชื่อเถอะฮอนบลูเบอร์รี่ดีกว่า
จุดความสดชื่น Green Spot อร่อยรสส้มแท้ๆ
ใหม่ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเลรสซอสมะเขือเทศไฮ
See you at the meeting tomorrow.
Good job.
มีคนอยากคุยด้วย
ฮัลโหลคุณแม่คะวันนี้หนูไปโรงเรียนนะคะ
ดีแท็ง่ายสำหรับคุณ
โฉมใหม่ที่ใครก็หลงรัก Nestle Coffee Mate ขวดใหม่จับกระชับมือเทง่ายได้จากขวด ให้กาแฟถ้วยโปรดหอมกลมกล่อมรักแล้วต้องลองจาก Nestle
บรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยต้องยกให้แต่พิซซ่าเขาละยิ่งเรื่องเครื่องพิซซ่าเนี่ยนะก็ต้องยก
อร่อยกับพิซซ่าหนักเครื่องกับชุด Buddy Set แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
ขอเรียนเชิญท่านอบตนิรุตช้างงามลูกค้ารายแรกขึ้นมาเปิดตัว Ford Ranger Super Open Cab ครับผม
เข้าท่าเข้าทาง Ford Ranger Super Open Cab ใหม่
เชิญแล้วครับคุณอายะผู้คว้าโชคจ ที่หนึ่งจากสามสิบปีบะหมี่ไวๆให้โชคกว่าสามสิบล้าน
แค่เปิดซอยไวๆผมก็ได้รถโมบิลเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณชุดครับ
ต้องรีบๆก่อน ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หากคุณมีความมั่นใจ ขอเชิญร่วมประกวดดีกาย ผู้ชายแห่งดวงดาว กับการก้าวไปสู่เส้นทางของนักแสดงมืออาชีพ เพียงคุณเป็นชายหนุ่มที่รักการแสดงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ปี ส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติมาที่ ตู้ปนหนึ่งสองสองปนจตลิ่งชัน กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ สนับสนุนโดย สปาแบตเตอรี่มือถือ ดัปเปอร์เครื่องแต่งกายชาย Just Modern Men Best สกาแคร์ ซี แอนด์ อี Cream
Suzuki Best ยู บี ซี
หนึ่งในดาวดวงนั้นอาจเป็นคุณ
อยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ติดตามชมรายการ Talk of the Town ครับ พบกับคุณแอนดรูว์บิกส์ที่จะมาให้ความรู้ภาษาอังกฤษมากมายเลยนะครับ ติดตามชมรายการได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีห้าห้าสิบห้าทางไทยทีวีสีช่องสามนี้นะครับ
คุณเก่งไหม
ก็เก่งค่ะ แต่เกมนี้ต้องการทั้งคนเก่งและคนที่มีสมองค่ะ
แล้วส่วนไหนคะที่คุณธรรมรัตน์ไม่มี
สมองค่ะ
เหตุผลของผมคือผมบ้าฮะ
เขาเป็นจุดอ่อนของทีมครับ กำจัดจุดอ่อน
ติดตามชมพฤหัสนี้สี่ทุ่มยี่สิบ
ช่วงที่สามสนับ